ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมนำทุกท่านมา พบกันที่สวนปาล์มเพชรโสนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะ มาดูว่าที่นี่เราใช้วิถีในการทำสวนปาล์มแบบผสมผสาน โดยใช้ อินทรีย์และระบบห่วงโซ่ในการดูแลรักษา ว่าเราจะบอกว่า สวนปาล์มแห่งนี้ได้ผลผลิตอายุเกือบ10 ปีต้องลองผิดลองถูกมาพอสมควร จึงรู้ว่าตอนแรกๆใช้ปุ๋ยเคมี แต่ไม่ใช้สารเคมีเลยนะ ใช้ปุ๋ย เคมีมา แต่ว่ารู้ว่าใช้แล้วไม่ได้ผลได้ผล3 เดือน2 เดือนไม่ใช่ได้ผล แต่วิธีที่เราใช้ก็คือเราไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าเราไม่ใช้ ปุ๋ยเคมี แต่เราใช้ ธรรมชาติในการพึ่งพากัน นี่คือเครื่องตัดหญ้าของผมครับ เครื่องตัดหญ้าเราจะเห็นว่าสภาพหญ้าตรงนี้ท่านคุณครูอาจารย์ช่วยเดี๋ยวชมตัวนี้มาชมจะพาชมนะครับ นี่คือหญ้าที่ วัชพืชที่ขึ้นตามโคนต้นปาล์มจะเต็มไปด้วยอย่างนี้ เราไม่มีเวลาที่จะตัด เราต้องจ้างคน เราจะต้อง เสียเงินค่าน้ำมัน เสียเงินค่าจ้าง เพราะฉะนั้นเรามีเครื่องตัดหญ้าเชิญท่านดูตรงนี้ครับ เรามีเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ ไม่ต้องลงทุนใดๆ แค่เอาออกจากคอกแล้วเราก็มาผูกเขาไว้1 วัน เขาจะจัดการให้เป็นโคนต้นเป็นต้นอย่างนี้นะครับนี่1 วันเขาก็จะจัดการให้เราตอนเย็นก็เอาเข้าคอก สิ่งที่ได้ก็คือ เขากำจัดวัชพืชให้เป็นอย่างดี เสร็จแล้วอยู่ในคอกเขาก็ทำหน้าที่ถ่ายมูล เอาขี้ให้ เราก็เอาขี้เนี่ยมาใส่โคนด้วย แล้วก็เอามาใส่ทำปุ๋ย หมัก นะครับทำปุ๋ยหมักนี่มาดูตรงนี้ว่าตรงนี้เมื่อเช้าเนี่ย มันรกเหมือนกับที่ผมชี้ให้ดูเมื่อครู่นี้นะครับ มันรกอย่างนั้น ตอนนี้เราเมื่อเช้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเราตรงนี้บริเวณนี้สะอาดแล้ว พื้นที่ตรงนี้สะอาด แล้วเราก็ยังได้ใส่ปุ๋ยให้ต้นปาล์มต้นนี้ด้วย ได้ใส่ปุ๋ยแค่นี้ไม่พอเขาจะ ปัสสาวะหรือเยี่ยวลงมาใส่ ตัวนี้เป็น มันทำให้ดินน่ะ ได้รับการดูแล ด้วย ปุ๋ยของสัตว์ที่ดีมากๆเดี๋ยวผมจะเอาตอนนี้ขอเวลาเอาวัวยังไม่ได้ดื่มน้ำวันนี้ เดี๋ยวท่านชมสวนปาล์มรอๆนะครับ เดี๋ยวเอาวัวไปกินน้ำ เป็นระบบ ประปาน้ำส่งมาไว้สำหรับ ที่ เลี้ยงสัตว์ก็คือวัวทั้งแม่ลูก3ตัวได้ดื่ม มีที่กิน แล้วก็ระบบ ตรงนี้ ก็คือระบบจ่ายที่เราเป็นสายในฤดูแล้งเราจะใช้ ระบบการให้น้ำเพราะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเราเนี่ย น้ำ มีแค่ประมาณ3เดือน อีก6เดือนไม่มีน้ำ เพราะฉะนั้นการปลูกปาล์มที่ภาคอีสาน ถ้าไม่อยู่ในแหล่งน้ำจะต้องจัดระบบน้ำ นะครับจัดระบบการดูแลด้วยระบบ สายยาง ผมจะลากสายยางยาวไปตามโคนต้นต่างๆแล้วก็จะปล่อยน้ำ นะครับ จะปล่อยน้ำให้ เดี๋ยวถือไว้ก่อน ลูกก็ตามมาแล้ว เพราะฉะนั้นปาล์มตรงนี้เนี่ย ตอนนี้กำลังแทงช่อ แทงดอกเป็นผลัดเพิ่งออกมาแทงช่อตอนนี้ ก็จะเป็นปาล์มที่สมบูรณ์เพราะว่าได้น้ำได้อาหาร และเราจะทำวงจรนอกจากสวนปาล์ม เราต้องกินข้าวก็ได้แบ่งพื้นที่ทำนาไว้ตรงนี้ วันนี้ปีนี้เริ่มลงแล้วนะครับ เราตอน เสร็จจากเกี่ยวไปที่แล้วเราก็ลงไถแล้วก็ หว่าน ถั่ว เขียวถั่วผสมจากนั้นพอฤดูพอฝนมาเราก็ไถกบ ถั่ว ตอนนี้ก็พรวนแล้วก็หว่านข้าวแล้ว ไม่ค่อยมีหญ้านะครับ เราไม่ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ฉีดยาเป็นอันขาดเพราะเรา ทำเพื่อปลูกทานเองนะครับเฉพาะบริเวณนี้ก็ประมาณ3ไร่นะครับที่หว่านไปแล้วนี่ทุกปีเราก็แค่นี้เราก็เลี้ยงชีพได้พอนะครับว่าทำแล้วคือเราใช้ปลูกพืช คลุมดินโดยการเอาถั่วลงก่อนพอถั่วขึ้นมาเราก็ไถกบถั่วจากนั้นก็มาปั่นรอบสองก็หว่าน ก็จะได้อย่างเงี้ย แทงหน่อขึ้นมาแล้วข้าวแทงหน่อแล้วหว่านลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชม ว่าปาล์มที่ได้ผลบ้านเราเนี่ย จะต้องทำอย่างไรจะต้องให้ปุ๋ยอย่างไร ถ้าเราไปซื้อณเวลานี้ปุ๋ยราคา 1,500 1,700 กระสอบต่อกระสอบยังไงก็ไม่ได้กำไรถึงปาล์มจะขึ้นมาเป็น10 บาทแต่ต้นทุนจะสูงมากเพราะว่าปาล์มก็ใช้ปุ๋ยสูง เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้นะครับว่า เรา เชิญครับเชิญชม ว่าเราทำปุ๋ยด้วยตนเอง นะครับ อย่างไร ที่เห็นพื้นดำๆที่หญ้ามันขึ้นเนี่ยแสดงว่าในดินนี้ มีการให้ปุ๋ยไว้ดี เพราะฉะนั้นปกติรากปาล์มมันจะกินจนแห้งหมดแต่นี่หญ้าขึ้นได้เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยแกบ ใช้แกบเผา มาโรยหน้าก่อน มาโรยบริเวณรอบ นะครับบริเวณโดยรอบ ตรงนี้ เมื่อเราใช้แกบดำ เสร็จแล้วเนี่ยตัวที่จะไปละลายแล้วก็ ให้ปุ๋ยนั้นออกมา ให้ผลผลิตได้ดีก็คือ น้ำหมักครับเนี่ยน้ำหมักเดี๋ยวลองซูมดู
นั่นแหละ ลองมาดู
ตอนนี้น้ำหมักนี้เราหมักมา15 วันเป็นแล้วเหลือแค่เติมน้ำลงไปก็เอาไปรดต่อได้ครั้งหนึ่งเราก็ทำน้ำหมักอย่างนี้แล้วก็ทำไว้ประมาณ5 ถัง นะครับ
มีอะไรไหมครับ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะรู้ว่า หมักที่ได้แล้วจะมีทั้งหนอนมี เขาจะปรุงเสร็จเรียบร้อยตอนที่ใช้ น้ำหมักนี้เราก็เอาเศษข้าวเศษอาหารรวมทั้งมูลสัตว์นะครับขี้วัวมาผสม
อืม
พืชที่เป็นพืชเขียวเราเนี่ย ผสมลงไปหมักลงไปด้วยขี้วัวด้วยส่วนหนึ่งแล้วเราก็ใช้ เขาเรียกอะไรพรด ที่สารที่เร่งให้มันสลายน่ะนะ
ครับ
ใส่ลงไปพร้อมทั้ง ในตรงนี้ก็จะมีกากน้ำตาล และพรดนี่ใส่ หมักลงไปไว้ก็เติมน้ำ จากนั้นเราก็มา อะไรล่ะกวนอยู่บ่อยๆให้
อืม
มันคลุกเคล้าให้มันผสมกันตอนนี้ก็จะเริ่มใช้ได้เราก็จะเอาตัวนี้เนี่ย1 แกลลอนเนี่ยมันสามารถไปผสมน้ำได้ลดได้รอบแต่เราไม่ได้ใช้วิธีนั้นมันลำบากเราก็จะเอาแกลลอนใส่ลงแล้วก็ ทีรอบมันก็จะกระจายเวลาน้ำมาเวลาฝนตกหรือเวลาเราลดมันก็จะกระจายซึมซับแล้วก็ไปทำลายไปดูดผสมกับ ปุ๋ยแกบดำที่เรามีอยู่มันก็จะงามขึ้นมาอย่างนี้
อืม ครับ
ตรงนี้ที่เห็นคือมันโผล่นะครับนี่เนี่ย ที่เห็นนี่ก็คือมันงาม
สวยครับ
เราไม่ได้ใช้แต่ในระยะเวลาการให้ปุ๋ยนี่เราให้ปีนี้ไม่ใช่ว่ามันออกเลยนะมันใช้เวลาประมาณ26 เดือนอะไรอย่างนี้เกือบ3 ปี นะครับมันถึงจะออกผลมาให้อย่างนี้ผมจะพาว่ามาดูว่าลักษณะต้นปาล์มที่ติดผลที่มันได้จากปุ๋ยเหล่านี้เนี่ย
อืม
เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากเพราะว่าถ้าลงทุนเราขาดทุนแต่ก่อน6 สลึงนี่ยิ่งขาดทุนใหญ่เลย
อืมครับ
ต้นที่จะติดเห็นไหมครับทลายนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า35 กิโล
อืม
ซูมได้ไหม มันจะติดรอบโดยรอบนะครับ ต้นที่จะติดเนี่ยก็คือเราให้ปุ๋ย อินทรีย์ให้น้ำโดยสม่ำเสมอ ลำต้นจะใหญ่ ลำก้านเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะ ออกโต
สมบูรณ์
สมบูรณ์ และต้นที่จะให้ผลเนี่ยมันจะไม่ขึ้นตรง มัน จะโน้ม เห็นไหมครับมันจะโน้มก้านลงมาโน้มก้านลงแล้วหลังจากนั้นก็จะแทงออกอย่างสมบูรณ์อย่างนี้ลูกดำใหญ่
ครับ
ครับนี่คือ ต้นที่เราให้ปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอ พร้อมทั้ง ปุ๋ยหมัก และแกบดำที่ใส่โดยรอบ เพราะฉะนั้นผลผลิตต้นนี้เนี่ยก็จะมี สมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์นะครับออกรอบโดยรอบตอนนี้ผมยังไม่ได้แต่งก้านปกติเราจะต้องอีกสักระยะหนึ่งก็จะแต่งก้านตัวล่างให้มันเหลือแค่ก้านที่รองทลาย นะครับเราก็จะ ท่านที่สนใจเรื่องของการดูแล ต้นปาล์มในเขตพื้นที่ ที่สูงเนาะที่มีความร้อนแล้วก็ ขาดน้ำเนี่ยขาดน้ำตั้ง6 เดือนเนี่ยเราจะต้องจัดระบบน้ำเราจะต้องลดต้นทุนโดยการทำให้ใช้พวกแกบพวกขี้เถ้าแล้วก็ ขี้วัว จากสัตว์โดยเลี้ยงสัตว์ผสมผสานเราไม่ต้องตัดไม่ต้องใช้แรงงานคน นะเดี๋ยวซูมไปดูหน่อยนะวัวเขาจัดการให้ นะครับเขาจัดการให้ทั้งแม่ทั้งลูก เพราะฉะนั้นก็จะไปทีละต้นทีละต้นอย่างนี้แล้วเราก็ใช้ปุ๋ย เคมี ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยที่เราหมักเอง นะครับก็ จะได้ผลผลิตออกมาโดยที่พึ่งพาระหว่างการทำนา ทำสวนและการทำอาชีพเสริมเลี้ยงสัตว์ผสมผสาน ไปในตัวลงทุนน้อย ถ้าเราทำ สักในที่สัก5 ไร่ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้โดยที่เกษตรกรหรือว่าผู้สนใจจะทำเป็นอาชีพเสริมเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ วันนี้คงจะ ได้นำ เรียนท่านผู้ท่านที่สนใจเคยถามถึงอยากจะติดตามอยากจะดูว่า ทำสวนปาล์มเนี่ยเขาทำยังไงหนักไหมยากไหมมันจะลำบากอยู่3 ปีครับ คือปีที่1ในการดูแลต้นเล็ก ผมซึ่งมีวัชพืชแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเพียงพอ ปีที่2ปีที่3หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรอีกเพราะว่าดูแลแต่เรื่องระบบน้ำกับ ให้ปุ๋ยให้มันแต่ก่อนเราเหนื่อยกับที่ราคามัน6 สลึง2 บาท ยังไงมันก็ไม่คุ้มแต่ตอนนี้ราคามันขึ้นมา10 บาทเรายิ้มได้
อืม
แล้วถ้าเราลด เรื่อง สารเคมีไม่ใช้เลยนะครับคนที่มาที่นี่บอกว่าโอเย็นผึ้งเนี่ยผึ้งก็จับไอ้ผึ้งเล็กรวงเล็กว่ามิ่มนี่ก็มาจับก็มาอยู่ก็ได้พึ่งพาแล้วผมคิดว่าได้สร้างความได้ปลูกพืชสีเขียวให้กับโลกเข้ามาตรงนี้ทุกคนเข้ามาชมสวนผมบอกโอ้เย็นนั่งอยู่สบายแล้วก็โล่งนะครับลมโกกได้สบายนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงมีอะไรค่อย ซักถามกันอีกแล้วเราถ้าใดท่านใดที่สนใจก็ค่อยถามมาในจะลงในคลิปต่อไปนะครับ อยากขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจะมาชมสวนเพชรโสนใหม่นะครับสวัสดีครับ